ดื้อจัง อ้าว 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 เขี่ยเข้าไป เขี่ยเข้าไปจ้า เขี่ยจริงๆ เลยคุณนาย อือหือ ไม่มีแล้ว เหลือแต่โคนจ้ะ นั่น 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 ไม่ช่วยปลูกยังมาช่วยคุ้ยดูที่นั่น เอายังไงกันแน่เนี่ย ละเริงเลย ละเริง โอ้โห ละเริง เอา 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 ช่วยกันเข้า ชีวิตบ้านๆ จริงๆ สนุกสนาน นู่น ออกมาทางนี้เลย กลับ กลับเลย กลับ มาทางนี้ เร็วๆ ไปเลย อย่าไปยุ่งกับอาหารแมว ของแมวเขา ไก่ไม่เกี่ยว กลับเลยจ้ะ กลับ กลับเลยจ้ะ เนี่ย กลับไปให้เป็ดมันแหบปีกฮะ กลับไปเลย ไปหาอยู่กับเป็ดนู่น ไปดูเป็ดดิ กลับ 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 เป็ดน้อยเอ้ย เป็ดน้อย มาจัดการไก่ให้หน่อยเร็ว ไปจัดการไก่ให้หน่อยเร็ว เป็ดน้อย กลับ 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 เมียผักบุ้งแก้วในสระแม่หมด สระกะเป็ดแหบผักบุ้งแก้วหมด อยู่บนบกกะไก่คุ้ย ไม่ต้องปลูกแล้วผักก็เลิก จ้ะ พอฝนตกก็เขียวขึ้นมาอีกหน่อย ถ้าฝนไม่มีก็แห้งแล้งเจ้าค่ะเอ้ย มนุษย์โลก